ไม่ต้องเสกก็ขลัง หลวงพ่อกวยประกาศสิทธิ์ภาพถ่ายทุกรูปศักดิ์สิทธิ์ ของดีที่ต้องมีบูชา ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยแห่งวัดบ้านแค มีคำประกาศสิทธิ์ ภาพถ่ายทุกครั้ง เสกตัวเสกผ้าใช้ได้หมด มีติดตัวไว้ช่วยคุ้มครอง หลวงพ่อกวยชุตินทโร เกจิอาจารย์แห่งเมืองชัยนาทที่หลายคนให้ความเคารพศรัทธาอย่างสนิทใจ โดยเชื่อมั่นในพุทธาคม พุทธคุณ และปาฏิหาริย์ที่ผู้คนมักพบเจอกันอยู่เสมอ อีกเช่นกัน หลายต่อหลายคนต่างสนใจใคร่หา อยากได้วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวย ท่านได้เคยเสกสร้าง ในขณะท่านยังดำรงขันอยู่มาครอบครอง เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง การใช้จ่ายเช่าหาวัตถุมงคล ในราคาสูงนั้น คงไม่สะดวกกับผู้ศรัทธาหลายๆคน ในกลุ่มคนที่ศรัทธากระดาษวิเศษแห่งสรรบุรี มีคนจำนวนไม่น้อย ที่เช่าบูชาสวมใส่ติดตัว รูปภาพหลวงพ่อกวย ที่ได้จัดสร้างขึ้นมาในยุคหลัง และราคาการเช่าบูชาไม่สูงมาก ซึ่งก็มีปาฏิหาริย์ให้ผู้บูชาหลายคนได้ประจักษ์มาแล้วเช่นกัน อย่างกรณีหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีที่จังหวัดระยอง ที่สวมใส่ภาพย้อนยุคของหลวงพ่อกวย ขณะเกิดอุบัติเหตุได้สัมผัสว่ามีพระภิกษุมากระชากร่างของตนออกจากรถที่กำลังพุ่งอัดใส่กำแพงอย่างหวุดหวิด ส่งผลให้เจ้าตัวบาดเจ็บเล็กน้อย เรื่องราวปาฏิหาริย์นี้จากการค้นคว้าข้อมูลเพื่อให้หายสงสัยว่าภาพย้อนยุคหรือวัตถุมงคลรุ่นหลังการมรณภาพของหลวงพ่อกวย ทำไมจึงยังศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ก็ได้พบกับข้อมูลที่ได้มีการระบุและบอกเล่าในหมู่ลูกศิษย์วัดบ้านแคว่า หลวงพ่อกวยท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า สำหรับภาพถ่ายนั้น ตัวท่านเองท่านเสกตัวก่อนนั่งถ่ายภาพทุกครั้ง ฉะนั้นภาพท่านไม่ว่าจะกี่สำเนาก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีทั้งแรงครูผู้อธิษฐานจิต พร้อมกับมีคำพูดของหลวงพ่อกวยระบุชัดว่า มึงนับถือกูเป็นอาจารย์ กูจะทิ้งลูกศิษย์ได้อย่างไร รูปของกูถึงจะอัดแล้ว อัดอีก ก็ยังขลังเหมือนเดิม เพราะตอนกูจะถ่ายรูป กูอธิษฐานตัว และเสกผ้าเอาไว้แล้ว มีของที่กูสร้างกูเสกติดตัวไว้แม้เพียงชิ้นเดียว เวลามีปัญหา แล้วถ้ากูไม่ช่วย มึงไม่ต้องเรียกกูว่าอาจารย์ ยิ่งทำให้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหลวงพ่อกวยจึงได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูง ขอบพระคุณข้อมูลจากคมชัดลึกออนไลน์นะครับ